สวัสดีครับ เรามาเรียนระเบียบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าด้วยกิจเสริมของสายงานภาค 1 ภาค 4 ปี 2564 ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดที่ 3 และการพัสดุและของการดำเนินการธุรกิจเสริมก็จะมีหมวด 4 ส่วนเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะว่า 4 ส่วนมีอะไรบ้าง ก็ส่วนที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นข้อ 27 เนาะการซื้อการจ้างการเช่า จะดำเนินการ ได้โดยวิธีคัดเลือกหรือวิธีเจาะจงนะครับ โดยให้คำนึงถึงระยะเวลาความเหมาะสมนะครับ ประโยชน์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือประโยชน์ในการให้บริการโดยใช้งบประมาณ งานจากผู้ใช้ไฟ ก็คือข้อนี้บอกว่า ถ้าเกิดเราจะ จ้างช่วงต่อหรือว่าซื้อหรือว่าจะเช่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะกระทำได้โดยการคัดเลือกก็ได้นะครับ หรือว่าเจาะจงก็ได้นะครับ โดยคำนึงถึงระยะเวลาหรือว่าความเหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 28 นะครับ วิธีคัดเลือกเนี่ยมีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการพิจารณา ข้อเสนอดังนี้นะครับ ก็ข้อ 1 นะครับ พิจารณาคัดเลือกพัสดุหรือคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอที่ถูกต้องนะครับ และพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอนะครับ ตามเงื่อนไขที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนด และให้พิจารณาซื้อจ้างเช่า รายที่เสนอราคาต่ำที่สุดนะครับ โดยให้ต่อรองราคาเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็คือบอกเสนอราคามาเนี่ยรายไหนต่ำสุดเนี่ยก็คือให้เลือกรายนั้นนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดผู้ที่เสนอราคามาเนี่ย ต่ำสุดเนี่ยดันมีมากกว่า1ราย ก็ให้เรียก ผู้ที่เสนอราคาที่ต่ำที่สุดเนี่ย ทุกรายเนี่ยเข้ามาเลย แล้วก็มาเสนอราคาใหม่ โดยวิธียื่นซอง แล้วหลังจากที่ได้ราคาต่ำที่สุดจาก การที่เลือกมารอบใหม่แล้วเนี่ย ก็ให้ต่อรองราคาเท่าที่จะทำได้นะครับ 3นะครับ ในกรณีที่ปรากฏว่าราคาตามข้อ 1 หรือว่าข้อ 2 เนี่ย ยังสูงกว่าราคากลางอีก นะครับ ก็ให้เชิญผู้เสนอราคาต่ำที่สุดรายถัดไปนะครับ มาต่อรองราคา หากต่อรองราคาแล้วสูงกว่ายังสูงกว่าราคากลางนะครับ ก็ให้เชิญ ผู้เสนอราคาทั้งหมดเนี่ยมาเสนอราคาใหม่อีกครั้ง หาก รายใดนะครับ ไม่เสนอราคาถือว่า ยืนราคาตามที่เสนอไว้เดิมนะครับ เมื่อดำเนินการแล้วเนี่ย ราคาที่ได้ไม่สูงกว่าราคากลาง ก็ให้เสนอรายงานพร้อมความเห็นชอบนะครับ เพื่อขออนุมัติแต่ถ้าเกิดราคาที่เสนอเนี่ยยังสูงกว่าราคาอีกนะครับ สูงกว่าราคากลางอีกเนี่ยก็ให้เสนอความเห็นต่อผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าเนี่ยเพื่อยกเลิกการคัดเลือกครั้งนี้ แล้วก็ไปดำเนินการ ด้วยวิธีการใหม่ ซึ่งวิธีการใหม่นี้ก็อาจจะเป็นวิธีการเจาะจงก็ได้นะ ต่อมานะครับข้อ4เนี่ยบอกว่าในกรณีที่ผู้ยื่นขอเสนอรายที่คัดเลือกไว้ ไม่ยอมเข้าทำสัญญาหรือข้อตกลงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในวันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนด ก็ให้ พิจารณาผู้ที่เสนอราคาต่ำรายถัดไป เข้ามาแทนนะครับก็คือสมมติ A กับ B นะครับ A ยื่นเสนอราคาต่ำกว่า B ก็ให้เรียก A เข้ามานะครับแต่ถ้าเกิด A ไม่เข้ามาเนี่ยก็ให้เรียก B ถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อ28วิธีคัดเลือกมีหลักเกณฑ์ยังไงต่อมาก็มีข้อ5นะครับในกรณีผู้ยื่นขอเสนอราคามีเพียงรายเดียวเนี่ยหรือเมื่อ มีผู้ยื่นเสนอราคาแต่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่การไฟฟ้ากำหนดไว้เนี่ยเพียงรายเดียว ก็ให้ยกเลิกการคัดเลือกครั้งนั้นนะครับ พิจารณาเห็นว่ามีเหตุผลสมควรแล้วเนี่ย ราคาที่ยื่นมาเนี่ยไม่สูงกว่าราคากลางนะครับก็สามารถพิจารณารายนั้น ได้เลย นะครับ ต่อมานะข้อ6ในกรณีที่ไม่มีผู้มายื่นเสนอราคาเนี่ย หรือมีแต่ว่าไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขของเราเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะยกเลิกการคัดเลือกครั้งนั้นได้นะครับแล้วก็ไปเลือกใช้วิธีเจาะจงก็ได้นะครับ ครับพี่ ครับ ครับ อ่า จำไม่ได้พี่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ครับประมาณสิ้นเดือน ประมาณใช่ครับประมาณผมจำได้วันสุดท้ายประมาณ27 28พฤษภา ใช่ครับ ครับ ครับ อ่ามีพื้นที่สามโคกแต่ว่าไม่ได้เจอไฟฟ้าสามโคกพี่ ทำไมอย่าบอกนะสามโคกเป็นนะ อ๋อ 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 ไม่ได้ไปครับ ใช่ใช่ครับ แล้วพื้นที่ไม่ได้สามโคกเลยพื้นที่บางกะดีด้วยพี่ เพราะสามโคกมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเลยบางกะดีมาทางนี้ผมอยู่บางกะดีบางกะดีแล้วก็ไปลาดหลุมแก้วไม่ได้เข้าสามโคกด้วยซ้ำ ครับ สามโคกเป็นทั้งไฟฟ้าก็พี่ อืม อืม ครับโอเคครับ ครับต่อมาข้อ 6 นะครับ ในกรณีที่ไม่มีผู้ยื่นเสนอราคา หรือว่ามีแต่ว่าไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ให้เสนอ ผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าเนี่ยเพื่อยกเลิกการคัดเลือกครั้งนั้นไป แล้วก็ให้ใช้วิธีการเจาะจงเนาะ ต่อมาครับข้อ 29 นะครับ ในการสั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าเนี่ย สำหรับการให้บริการลูกค้ากรณีฉุกเฉินนะครับ ไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างจัดเช่า โดยให้แต่งตั้ง พนักงานคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ดำเนินการแทนคณะกรรมการทั้งหมดได้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 30 เนี่ย อำนาจ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจเนาะ อำนาจการสั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าเนี่ย ก็คือผู้จัดการไฟฟ้าสาขาเนี่ยก็ไม่เกิน1 ล้านนะครับผู้จัดการชั้น2ชั้น3หรืออกองนะครับก็จะไม่เกิน3 ล้านนะครับ อฝ่ายนะครับหรือผู้จัดการชั้น1เนี่ยก็จะไม่เกิน10 ล้านนะครับ วงเงินไม่เกิน50 ล้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเขตนะครับ วงเงินเกิน200 ล้านนะครับ ให้เป็นรองผู้ว่าการ สายงานภาค1ภาค4นะครับ แล้วถ้าเกิดวงเงินมันเกิน200 ล้านขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นผู้ว่าการผู้อนุมัตินะครับ ข้อ31นะครับ ให้ผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าเนี่ยหรือผู้ที่ผู้ว่าการมอบหมายเนี่ยมีอำนาจลงนาม ในสัญญานะครับหรือข้อตกลงขยายระยะเวลาสัญญาหรือว่าข้อตกลงเนี่ย อนุมัติและลงนามบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงแก้ไขสัญญานะครับ ทั้งนี้นะครับการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาเนี่ย เมื่อได้รับอนุมัติแล้วอ่ะจะไม่ทำข้อตกลงหรือข้อแก้ไขเพิ่มเติม ก็ได้นะครับ ต่อมานะข้อ32นะครับการงดหรือลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญาเนี่ยหรือการขยายระยะเวลาตามสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ย ให้ผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าหรือว่าผู้ที่ว่าการเนี่ย มอบหมายมีอำนาจอนุมัติตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริงเฉพาะกรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่หนึ่งเนี่ยคือเหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องนะครับของผู้ซื้อผู้จ้างผู้เช่าหรือมีการแก้ไขรายการที่สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่านะครับ เหตุข้อที่2ครับคือเหตุสุดวิสัยนะครับ เหตุข้อที่3คือเหตุเกิดจากพฤติการนะครับ อันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ ตามกฎหมายนะครับการงดหรือลดปรับเนี่ย หรือว่าขยายระยะเวลาในกรณีอื่นเนี่ยจะกระทำนี้ได้นะครับเว้นแต่จะได้รับการอนุมัติจากผู้ว่าการก่อนนะครับทั้งนี้การงดหรือลดค่าปรับ ให้แก่คู่สัญญาเนี่ย เมื่อได้รับอนุมัติแล้วนะครับจะไม่ทำข้อตกลงแก้ไขเพิ่มเติมสัญญาก็ได้นะครับโดยให้ถือเอาเอกสารระหว่างคู่สัญญาที่แก้ไขเป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับ ข้อ33นะครับ คณะกรรมการดำเนินการนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะก็จะมีคณะกรรมการ จัดซื้อจัดจ้างจัดเช่านะครับคณะกรรมการตรวจรับงานซื้อจ้างเช่านะครับ ต่อมานะครับ คณะกรรมการเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยต้องมีไม่น้อยกว่า3คนนะครับ แต่ละคนนะครับต้องเป็นพนักงานที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ระดับ4ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดในที่ใดนะครับหรือไฟฟ้าใดเนี่ยมีพนักงานระดับ4ไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถพิจารณาพนักงานระดับ3 มาเป็นคณะกรรมการได้นะครับตามความเหมาะสมเนาะ ต่อมานะครับ การแต่งตั้งพนักงานให้เป็นคณะกรรมการต่างๆเนี่ยให้อยู่ภายใต้หลักเกณฑ์นี้นะครับก็คือห้ามแต่งตั้งพนักงานคนเดียวกันนะครับ เป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างจัดเช่านะครับ กรรมการตรวจรับ และก็ผู้ควบคุมงานก็คือหมายความว่า พนักงานคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่สามารถเป็นได้ทั้ง3ประเภทเนาะ ต่อมานะครับคณะกรรมการดำเนินการแต่ละคณะเนี่ยจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการที่แต่งตั้งไว้นะครับจึงจะดำเนินการตามที่กำหนดโดยได้ ข้อ3ครับในกรณีที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกรรมการหรือผู้ควบคุมงานเนี่ย ให้เสนอขออนุมัติต่อผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าหรือผู้ที่ผู้ว่าการมอบหมายเนาะ ข้อ4นะครับห้ามแต่งตั้งผู้จัดซื้อจัดจ้างจัดเช่านะครับเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างจัดเช่า และคณะกรรมการตรวจรับงาน ซื้องานจ้างงานเช่า ในการจ้าง รายเดียวกัน หมายความว่าไงหมายความว่า คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยกับคณะกรรมการตรวจรับงานเนี่ย ห้ามเป็นกลุ่มเดียวกัน เนาะข้อนี้ ต่อมานะผู้ควบคุมงานนะครับ ในการจ้างแต่ละครั้งเนี่ยอาจแต่งตั้งผู้ควบคุมงานที่มีความรู้ความชำนาญแล้วตามลักษณะงานเนาะในกรณีที่จ้างจะมีความจำเป็นต้องใช้ความรู้ความสามารถหลายด้านเนี่ย จะต้องแต่งตั้งผู้คุมงานเฉพาะด้านหรือเป็นกลุ่มบุคคลก็ได้ก็คือความหมายนี้คือหมายความว่า เราแต่งตั้งผู้คุมงานเนี่ยเป็นหนึ่งคนก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น กลุ่มมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะครับ โดยผู้คุมงานเนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับตรวจสอบนะครับ ควบคุมงานให้เป็นไปตามแบบ หรือรายละเอียดข้อกำหนดในสัญญานะครับ โดยจะสั่งเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมหรือตัดทอนงานได้ตามเห็นสมควรเนาะอันนี้ก็คืออยู่ที่อำนาจของ ผู้คุมงาน นะครับ เพื่อให้เป็นไปตาม รูปแบบหรือว่ารายละเอียดข้อกำหนดในสัญญาถ้าผู้รับจ้างขัดขืนนะครับก็สามารถสั่งหยุดงานได้เนาะ คณะกรรมการ จัดซื้อจัดจ้างจัดเช่ามีหน้าที่อะไรก็คือครับตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประกอบการเนาะในการเสนอราคา เอกสารต่างๆครับรูปแบบและรายละเอียด แล้วก็คัดเลือกผู้ประกอบการจ้างให้มาเสนอราคาต่อมาก็หลังจากนั้นก็คือต่อรองราคาเท่าที่จะทำได้เนาะ จากผู้ประกอบการที่เสนอราคาต่ำที่สุด นะครับ ต่อมาเป็นคณะกรรมการตรวจรับงานคณะกรรมการตรวจรับงานก็จะมีหน้าที่ในการตรวจรับงานเนาะ สถานที่ซึ่งกำหนดไว้ในสัญญา และให้ทำการตรวจรับงานให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเนาะหลังจากตรวจรับงานแล้วเนี่ย ว่าครบถ้วน ถูกต้องตามสัญญาตามมาตรฐานเนาะ ก็ ให้ทำเป็นรายงาน นำเสนอ ก็จะเป็นข้อ3เนาะหลังจากนั้นก็ทำรายงาน ให้กับผู้มีอำนาจเพื่อจะสั่งจ่ายเงิน ในกรณีที่ผู้ขายผู้รับจ้างผู้ให้เช่าเนี่ยมิได้ปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ยหรือ ไม่อาจตรวจรับงานนั้นด้วยประการใดประการหนึ่งก็ตามเนี่ย ให้ผู้ขายผู้รับจ้างหรือผู้ให้เช่าเนี่ย ไม่อาจ ปฏิบัติหรือส่งมอบงานที่ถูกต้องได้นะครับให้จัดทำความเห็นเสนอผู้สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเช่าหรือผู้ที่ผู้ว่าการมอบหมายให้บริการเนี่ยว่าควรลดเงินค่าพัสดุ ค่าปรับ เงินประกันตามสัญญา หรือควรจะดำเนินการประการใดนะครับก็คือหมายความว่าถ้าเกิดไม่ตรงตามสัญญาเราเนี่ยเราอาจจะต้องปรับ ผู้รับจ้างเนาะ แต่ถ้าเกิดงานนั้นมันไม่ได้ก่อความเสียหาย ก็ให้จัดทำเป็นความเห็นเสนอ ว่า งานนี้ผ่านเพื่ออนุมัติต่อไป ในงาน จ้างก่อสร้างให้มีอำนาจเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะครับก็คือตรวจสอบรายงานปฏิบัติงานของผู้รับจ้างนะครับ และเหตุการณ์แวดล้อมที่ผู้ควบคุมงาน รายงานให้ทราบในแต่ละครั้งโดยตรวจสอบ กับรูปแบบรายละเอียดและข้อกำหนดในสัญญา ก็คือหลังจากที่ ทำรายงานนำเสนอแล้วเนี่ยก็อาจจะตรวจสอบ สิ่ง แวดล้อมนะครับจากภาพประกอบจาก ผู้คุมงานเนาะ การดำเนินการตามข้อ 5.1 เนี่ยในกรณีมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีกรณีที่เห็นว่า ตามหลักวิชาการช่างเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ย ก็ให้ออกตรวจหน้างาน แล้วก็ดูว่า หน้างานเนี่ย ถูกต้องตามสัญญาไหม ต่อมานะครับ ข้อ 39 นะครับการทดสอบวัสดุที่นำมาประกอบติดตั้งก่อสร้างหรือกระทำอื่นใดในลักษณะทำนองเดียวกันเพื่อให้บริการแก่ลูกค้าให้สามารถทดสอบวัสดุ อุปกรณ์ดังกล่าวและโรงงานที่ผลิตหรือประกอบหรือทดสอบกับหน่วยงานที่การไฟฟ้าเชื่อถือแทนการ ทดสอบจากหน่วยงานการไฟฟ้าได้ก็คือหมายความว่า อุปกรณ์เนี่ยสามารถทดสอบใน แหล่ง ทดสอบที่ได้มาตรฐานและ มีความน่าเชื่อถือได้ตามที่การไฟฟ้ากำหนดนะครับ ข้อ 40 เนี่ยให้มีการเก็บข้อมูลการซื้อการจ้างการเช่าเนี่ยอย่างเป็นระบบเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบก็คือในอันนี้ก็คือให้เก็บเอกสารในการทำงานนั้นๆให้ครบ นะครับ ต่อมาข้อ 11 นะครับ 41 นะครับการเช่า สินทรัพย์ที่เป็น สังหาริมทรัพย์ให้นำข้อกำหนดเกี่ยวกับการซื้อมาใช้โดยอนุโลมสำหรับการเช่าสินทรัพย์ให้เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติหรือคำสั่งที่ผู้การกำหนดข้อ42ครับการจัดหา พัสดุโดยนิติกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการจัดซื้อจัดจ้างจัดเช่าให้เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติและข้อกำหนด หรือคำสั่งที่ผู้การกำหนด ก็คืออันนี้ก็เปิดเพิ่มไว้ในกรณีที่แบบ งานที่เราไม่มีระเบียบหลักเกณฑ์อะไรเงี้ย ข้อ43สัญญานะ การซื้อจ้าง เช่าให้ทำเป็นสัญญาตามระเบียบที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดไว้นะครับ ในกรณีดังต่อไปนี้ ให้ทำเป็นข้อตกลงโดยไม่ทำตามแบบสัญญาตามวรรคหนึ่งก็ได้นะครับก็คือข้อหนึ่งก็คือการซื้อการจ้างการเช่าสำหรับงานฉุกเฉิน ต่อมาข้อ2คือการซื้อการจ้างการเช่าวงเงินไม่เกิน1ล้านบาทนะครับ ข้อ3คือการซื้อการจ้างระยะเวลาส่งมอบไม่เกิน120วัน ต่อมาคือการซื้อการจ้างการเช่าเนี่ยจากหน่วยงานของรัฐในกรณีการซื้อการจ้างการเช่าวงเงินไม่เกิน100,000 บาท จะไม่ทำข้อตกลงก็ได้ครับแต่ต้องมีหลักฐานการซื้อจ้างก็คือมีใบสั่งซื้ออย่างเงี้ยหรือมีหนังสือตามที่ผมกล่าวมาในบทก่อนเนาะ ข้อ44การทำสัญญาหรือข้อตกลงให้กำหนดค่าปรับเป็นรายวันในอัตราตายตัวนะครับ ระหว่างร้อยละ 0.01 ถึง 0.0 0.2 นะครับของราคา งาน ที่ยังไม่ได้รับมอบเว้นแต่การจ้าง ซึ่งต้องการผลสำเร็จพร้อมกันให้กำหนดค่าปรับเป็นรายวันตายตัว ในอัตรา0ร้อยละ 0.01 ถึง 0.1 ของงานแต่ต้องไม่ต่ำกว่า วันละ100 บาทก็คือ ถ้าเกิดคิดมาแล้วเนี่ยค่าปรับมันต่ำกว่าวันละ100ก็ ให้คิดที่100 บาท นะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีจัดหาวัสดุที่ประกอบกันเป็นชุดเนี่ยถ้าขาดส่วนประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วไม่สามารถ ใช้งานได้โดยสมบูรณ์เนี่ยแม้ผู้สัญญาจะส่งมอบวัสดุ ภายในกำหนดตามสัญญานะครับแต่ยังขาดส่วนประกอบส่วนนั้นเนี่ย ก็ให้ถือว่า ส่งมอบวัสดุนั้นไม่ได้นะครับให้ปรับ เต็มของชุดพัสดุนั้น ต่อมาครับในกรณีที่จัดหา วัสดุติดคิดราคารวมทั้งค่าติดตั้งหรือค่าทดสอบด้วยค่าติดตั้ง หรือทดสอบเกินกว่ากำหนดตามสัญญาก็ให้ปรับเหมือนกัน ต่อไปหลักประกันนะครับ ในเรื่องของหลักประกันเนี่ยก็คือในกรณีที่ผู้รับช่วง ต่อจากเราเนี่ย ดำเนินการวางเงินหลักประกันเราเนี่ยเราก็จะให้สามารถใช้เงินหลักประกัน เป็นอะไรได้บ้างก็มี1เงินสดนะครับ2เช็ค ที่ธนาคารภายในประเทศ ลงนามสั่งจ่าย นั้นชำระกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ และอันที่3ก็คือหนังสือค้ำประกันของธนาคาร ตามที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดนะครับ 4หนังสือค้ำประกันของบริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเงินบริษัทเงินทุนนะครับหรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการ เพื่อการพาณิชย์และประกอบธุรกรรมค้ำประกันนะครับ ต่อมาครับหลักประกันสัญญาให้กำหนดมูลค่าในอัตราไม่ต่ำกว่า5% นะครับแต่ไม่เกิน10%ของราคาซื้อ ราคาจ้างตามสัญญาการคืนเงินหลักประกันเนี่ยจะคืน ให้ครับโดยที่ไม่ให้ดอกเบี้ย และพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้วนะครับ ต่อมาเป็นอำนาจการจ่ายเงินเนาะอำนาจการจ่ายเงินก็ ผู้จัดการไฟฟ้าสาขาคือตามที่ตัวเองอนุมัติครับคือ1 ล้านบาท ผู้อำนวยการกองหรือว่าผู้จัดการชั้น2ชั้น3เนี่ยก็อยู่ที่3 ล้านบาท ผู้อำนวยการฝ่ายนะครับหรือผู้จัดการชั้น1เนี่ยก็อยู่ที่10 ล้านบาท ผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าเขตนะครับก็อยู่ที่50 ล้านบาทนะครับ รองผู้ว่าการภาค1ถึงภาค4นะครับ200 ล้านแล้วถ้าเกิดเกิน200 ล้านก็จะเป็นผู้ว่าการนะครับ ข้อ48ครับกรณีมีความจำเป็นต้องจ่ายเงินล่วงหน้าให้กับผู้รับจ้างครับ ก็จะต้องกำหนดเป็นเงื่อนไขไว้ในสัญญาหรือข้อตกลงนะแต่ต้องไม่เกิน25%ของค่าจ้างทั้งหมด นะครับ และจะต้องจัดให้มีหลักประกันตามข้อ 44 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วางเป็นเงินหลักประกัน นั้นตามสกุลเงินเดียวกันที่จ่ายล่วงหน้านะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะ เป็นเรื่องของการรายงานก็คือให้หน่วยงานการไฟฟ้าสรุปผลการดำเนินการพร้อมเสนอแนะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภายใน 45 วัน หลังจากดำเนินการให้ลูกค้าแล้วเสร็จเสนอต่อผู้อนุมัติให้บริการก็คือหลังจากที่เราดำเนินการให้กับลูกค้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ภายใน 45 วันเนาะก็ให้ทำเป็นสรุปรายงานเสนอให้กับผู้อนุมัตินะครับ ก็จบแล้วนะครับอันนี้จะเป็นระเบียบ ธุรกิจเสริมของสายงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สายงานภาค 1 ภาค 4 ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของบทสรุปสุดท้ายนะครับในบทถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ